สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ให้ก่อนแทงก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนชอบบ่นว่าเลขเต็มนะคะ จัดก่อนเลยรัฐบาลนะคะ ประจำงวดวันที่1นะคะ ธันวาคม 64 นะคะ หวยรัฐบาลนะคะ แอดให้รูดเบิ้ลทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เผื่อมานะคะ เพราะว่าหายไปหลายงวดแล้วเหมือนกันเบิ้ลนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแอดปาร์ตี้ให้รูด7นะคะทุกคน แอดเจาะให้เม็ดเดียว 72 ค่ะ สำหรับ3ตัวนะคะ แอดวางให้ 072 172 372 472 572 และ 972 ค่ะ หวยรัฐบาลประจำวันที่1ธันวาคม 64 รูดเบิ้ลรูด7เจาะ72นะคะทุกคน สำหรับ3ตัวแอดวางให้ 072 172 372 472 572 และ 972 นะคะทุกคน สำหรับงวดนี้นะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคน และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ